เพราะว่าน้องไม่เกี้ยกลับไปให้แล้ว น้องไม่กิ้งก็อยู่เฮือนคนเดียว มื้อนี้น้องไม่กิ้งก็สิพาทุกคนมาฟังน้องไม่กิ้งร้องเพลง เป็นจังไดจบลงแล้ว น้องไม่กิ้งกับฟ้อนตามสไตล์น้องไม่กิ้งฟังเพลง เพลงยังกะจบ สบายดีเนาะสบายดีสุผู้สุคนว่ามื้อนี้ก็พบกับน้องไมกิ้งเนาะน้องไมกิ้งก็บ่ได้ไปไสละเพราะว่าน้องไมเกียกลับไปให้แล้ว น้องไมกิ้งก็อยู่เฮือนคนเดียว มื้อนี้น้องไมกิ้งก็สิพาทุกคนมาฟังน้องไมกิ้งร้องเพลงฟังน้องไมกิ้งฟ้อนเพราะว่าน้องไมกิ้งก็บ่บ่ฮู้ว่าสิ ไปไสเนาะเพราะว่าน้องไมเกียก็ไปให้แล้ว เคยมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาบอกว่าน้องให้น้องไมกิ้งกับน้องไมเกียถักเปียซองอันมาแล้วกินแต่ว่าน้องไมเกียบ่อยู่มื้อนี้น้องไมกิ้งเปียก่อนบัดมื้อหน้าน้องไมเกียมาแล้วสิ ไปบอกน้องไมเกียเฮาสองคนเปลี่ยนนำกัน มื้อนี้น้องไมกิ้งก็ บ่ฮู้ละเหงาๆเศร้าๆอยู่ก็สิไปพากันไปร้องเพลง ร้องเพลงสร้างบรรยากาศสร้างอารมณ์เพื่อให้น้องไมกิ้งบ่ต้องเหงาและให้ทุกคนบ่ต้องเหงาน้องไมกิ้งว่าบ่ฮู้ก็บ่ฮู้ว่าสิฮ้องให้ทุกคนเหงาหลับหรือว่าสิฮ้องให้ทุกคนบ่เหงาหลับ <laughs> อันนี้ก็บ่ฮู้คือกัน มาฟังนำกันเลย
เบิ่งน้องไมกิ้งสิฮ้องเพลงหยังอะน้องไมกิ้งก็สิฟ้อนไปนำเพลงแด่กะ อันใดบ่ถูกบ่งามน้องไมกิ้งก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อขอโทษทุกคนเลยน้องไมกิ้งก็สิปล่อยแต่ตามอารมณ์แหละเป็นแนวใดก็ขอขอบใจทุกคน ที่ติดตามฟัง
เทพเธอมันเป็นลูกบ่าวบ้านในแวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง เทพเธอไม่รู้ว่ามาแต่ไหนมาทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วหลงไหลอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วเล่นกับเธอว่ารักแต่มันก็เร็วเกินไป ไอ้พวกผู้ชายที่เคยแล่งกันกันก่อนต้องหยุดเอาไว้ก่อนเพราะตอนนี้ จะเลิกคุยทั้งอำเภอ เพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลงกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวไม่ทำให้เสียงนั้นเลี้ยวลบได้ไหม
จะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
รักจริงแค่แม่มาขอเธอรักฟังหลอกให้พอไปยิ่งพี่บ่าวยังโสดยังซิงก็จะอยู่นิ่งๆก็จะซิงผมอายหยอกเลยชัดจริงเสร็จไลน์ก็ให้เธออธิบายเราจะได้ชัดเจนนะสาวเอ้ย สิเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อผมคนเดียวนะจริงไหม เธอจะไม่แล่งกับใครจะยกให้ผมไปทั้งใจจะมีเพียงผมเท่านั้น จะเอาผมแค่คนเดียวไม่ทำให้เสียเหลียวลบแน่นอน จะบอกว่ารักฟังอ่อนจะบอกฝันดีก่อนนอนให้เธอมั่นใจได้เลย
สิเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม จะไม่ยอมแลงกับใครจะยกให้เธอไปทั้งใจจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเอาเธอแค่คนเดียวไม่ทำให้เสียงเลียวควรลบได้ไหม จะรักเธอจนหมดใจจะมอบให้เธอไปทั้งกายขอเพียงแค่เธอมารักกัน ฉันยอมเลิกคุยทั้งอำเภอ
ตอนนี้เพลงก็จบแล้วเบิ่งคนผู้นี้มันสิเต้นไปหายังเนาะเบิ่งน้องไปกินคนนี้สิเต้นไปหายัง เบิ่งเต้นงักๆอยู่หันละ เพลงจนจบแล้ว บ่แม่นเนาะเพิ่นเต้นเสียงยังเลือเสียงเพลงจบแล้วแต่ว่าเสียงยังบ่จบ
เป็นจังไดจบลงแล้วน้องไปกิ้งกับฟอนตามสไตล์น้องไปกิ้งฟังเพลงไปแล้วฟอนบ่คือบ่ถึกหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะน้องไปกิ้งกะ ไปนำอารมณ์เพลงซื่อๆเนาะมันกะ <laughs> น้องมากิ้งก็บ่ฮู้สิบอกจะได้เนาะแต่ว่าเพลงที่สองนี้น้องมากิ้งจะมา ผ่านไปสองเพลงแล้วเพลงที่สามน้องมากิ้งจะร้องเป็นเพลงเนาะ เพลง ที่คักๆไปสองเพลงแล้วฮ้องเพลงแบบว่าเศร้าๆได้เนาะเดี๋ยวน้องมากิ้งว่าสิฮ้องเพลงหยัง คิดก่อน ติ๊กตอกติ๊กตอกอ๋อคิดออกแล้ว
ฉันผ่านอะไรมามากมาย มีทั้งร้ายและดีเข้ามา ฉันเจ็บฉันทนจนเกือบตาย แต่สุดท้ายฉันก็ยังอยู่
กี่ครั้งที่ฉันต้องร้องไห้แกล้งยิ้ม ดูเหมือนไม่เป็นไร แต่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเข้าใจ ว่าเข้มแข็งแค่ไหน ก็อยากอ่อนแอใส่ใครสักคน มีไหมใครสักคน ที่เข้ามาเป็นคนนั้น คนที่รับฟังและไม่ค่อยซ้ำเติม เปลี่ยนฉันคนเดิมให้มีความสุขกว่านี้ ข้างนอกสดใส แต่ข้างในใครจะรู้ ที่ฉันแบกรับอยู่ จะมีกี่คนเข้าใจ ของใครคนนั้น ที่เข้ามาแบ่งปัน ให้ฉันกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง กี่ครั้งที่ฉันต้องร้องไห้แกล้งยิ้ม ดูเหมือนไม่เป็นไร แต่ไม่มีใครรู้ ไม่มีใครเข้าใจ โอ้ย ว่าเข้มแข็งแค่ไหน ก็อยากอ่อนแอใส่ใคร สักคน มีไหมใครสักคน ที่เข้ามาเป็นคนนั้น คนที่รับฟังและไม่คอยซ้ำเติม เปลี่ยนฉันคนเดิมให้มีความสุขกว่านี้ ว่าเข้มแข็งแค่ไหนก็อยากอ่อนแอใส่ใคร มีไหมใครสักคน ที่เข้ามาเป็นคนนั้น คนที่รับฟัง และไม่คอยซ้ำเติม เปลี่ยนฉันคนเดิมให้มีความสุขกว่านี้ ข้างนอกสดใส แต่ข้างในใครจะรู้ ที่ฉันแบกรับอยู่ จะมีกี่คนเข้าใจ ของใครคนนั้น ที่เข้ามาแบ่งปัน ให้ฉันกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง ให้ฉันกลับมายิ้มได้ อีกค งหนึ่ง
เพลงยังก็จบไปหมดแล้วเนาะน้องมิกิ้งกะ บ่มีหยังหลายแล้วมื้อนี้ก็มาพบกับน้องมิกิ้งน้องมิกิ้งก็พาทุกคนมาฮ้องเพลงฟ้อน ลิ้นนำกัน มอนี้น้องมิกิ้งก็คงจะได้ลาทุกคนไปแล้วเนาะก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องมิกิ้งหลายๆเนาะมื้อหน้าน้องมิกิ้งคันเพิ่มมาคลิป นี้แบบนี้ก็คอมเมนต์มาบอกน้องมิกิ้งเนาะน้องมิกิ้งสิเฮ็ดอีกคันเพิ่ว่ามัน เฮ็ดคลิปแบบนี้ก็อาจสิอันนั้นนะน้องมิกิ้งก็สิบ่เฮ็ดก็ได้เนาะก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องมิกิ้งได้เนาะ น้องมิกิ้งก็สิเอาไปปรับปรุงเนาะน้องมิกิ้งก็บ่ได้ว่าเป็นดราม่าหรอกน้องมิกิ้งก็สิเอาไปปรับปรุง น้องมิกิ้งก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย เสียงที่เธอได้ยิน นี่คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ ที่มันดันเป็นชื่อเธอ